สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวบ้านป่าพามาอยู่ใน greenhouse หรือว่าโรงเพาะชำเนาะ คนไทยเอิ้น หนาวแล้ว หนาวแรง สิพามาเฮ็ดใส่พลาสติกเนาะ ใส่ bubble wrap ลงใน greenhouse บ่ให้มันในโรงเพาะชำนี่บ่ให้มันลมมันเข้ามา พวกพริกพวกหยังมันสิอยู่ได้อยู่ประมาณช่วงหนึ่งเนาะ คือว่ายืดเวลาให้มันออกไปอีกนิดนึง บางทีบางต้นนะคะ มันก็รอด บางต้นมันก็บ่รอด แต่ว่าก็ดีกว่าบ่เฮ็ดหยังเลยเนาะ แล้วก็บาง อย่างเช่นผักแพว <coughs> ผักแพวเนาะค่ะเนาะ พวกยามหิมะมันลงซี้นะ เราเอาเข้าบ้านเข้าหยังซี้ บ่ได้เอาเข้าบ้านค่ะ เอาเข้าบ้านตั้งแต่ต้นที่ว่าหักอีหลีเนาะ ถึงจะเอาเข้าบ้าน เพราะว่ามีลูกน้อย ถ้าเอาผักเอาอิหยังเข้าบ้านหลายจั่งซี้ คือว่ามันสิมีแมงมีหยังซี้นะคะ เพราะว่ามันอุ่นแล้วมันสิ คือจั่งมันเพาะอันนั้นแล้วก็มันสิออกต้นออกโตเนาะ พวกแมงพวกหยังซี้เนาะ มันไข่ไว้จั่งซี้นะ ไข่ไว้ช่วงสิเข้าหนาว พอมันอุ่นมันหยังมา มันก็ออกแตกไข่ออกเนาะ ผักแพวค่ะ มันก็อยู่ได้ ถ้าเฮาเฮ็ด ถ้าเฮาใส่แบบนี้ มันก็อยู่ได้ ลมมันบ่เข้า กำลังสั่งไอ้พลาสติกมาเพิ่ม ให้บ่ให้ลมมันเข้า อุปกรณ์ก็บ่มีหยังหลายค่ะ ก็มีนี่แหละ แผ่นนี่แหละ bubble wrap นี่แหละ ซื้อมาก้อนหนึ่งอยู่แมคโครบ่แพงค่ะ แล้วก็เขาเอิ้นอิหยัง แนวติดมันน่ะ มันสิมีสองแบบเนาะ มันสิมีแบบนี้ กับแบบนี้ ก็ติดเข้าไปเลยค่ะ มันสิมีช่องอยู่ ทุก greenhouse มันสิมีช่อง แล้วก็เก็บแล้วก็จั่งซี้ แล้วก็หมุน นั่นน่ะค่ะ มันก็ติด ติดละ เห็นบ่คะ ส่วนอันนี้มันสิเป็นขอบเนาะ สิเป็นขอบ มันสิใส่แล้วเราก็แตะเข้าไปในขอบที่มันบ่มีช่องให้เราหมุน แล้วก็ใส่ตัวนี้ นี่ค่ะ พอเราติดเข้าไปในขอบแล้วก็สิมีตัวนี้ ก็เข้าแบบนี้เลย ใส่ bubble wrap แล้วก็หมุนแบบนี้ แบบนี้ค่ะ เสร็จ ก่อนสิไปรับลูกชายมีเวลาบ่โดน เริ่มหนาวแล้ว ค่อยๆเฮ็ดไปเวลายามมีเวลา แต่ว่าพริกพันธุ์อีกพันธุ์นี่มันทนอยู่ค่ะ พันธุ์เนื้อพันธุ์ใดที่มันทนผู้ใดสนใจเม็ดพันธุ์หรือว่า ต้องการอยากปลูกเนาะอยู่ต่างประเทศ ใช้พื้นที่บ่หลายค่ะช่วงหน้าร้อนช่วงนั่นน่ะโอเคพูดถึงว่าปลูกสามารถปลูกข้างนอกได้เลยค่ะ ทนหนาวนิดนึงพริกพันธุ์นี่ นะคะ พริกขี้หนูบ้านเฮาแหละเอิ้น นะคะ ตัวนี้มัน รู้สึกว่ามัน ข้อยสิปลูกช้าแหน่จักหน่อยเพราะว่าปีที่แล้วนั้นยากกลับเมืองไทยแล้วก็ตายแล้วรอบนึงแล้วก็มาเพาะใหม่ช้าโพดตอนนี้ก็ช่วงเดือนนี้ก็คือว่า หมู่พวกเขาเจ้าเริ่มเพาะกันแล้วแต่ว่าข้อยก็ยังบ่เพาะ เพราะว่าสิได้กลับเมืองไทยเพราะว่ากลับคืนมาบ่มีคนรดน้ำให้มันก็สิตายคือเก่า เดี๋ยวสิหาต้น ดกๆให้เบิ่งเนาะ ต้นนี้ก็ดกค่ะนี่ ค่ะ นี่คือใส่กระถางหนึ่งใส่ลงดินก็ได้ค่ะ เห็นบ่ อันนี้กระถางนี่รู้สึกว่ากระถางนี่5 ลิตร กระถางนี่5 ลิตรบ่ได้ใส่หยังหลายค่ะใส่ดินที่เขาซื้อนำมัน ที่เขาขายนำร้าน แต่ว่าก็ ถ้าบ่ได้ซื้อนำร้านก็คือว่าผสมเอาเนาะดินผสมเอาเนี่ยค่ะ ทนหนาวนิดนึงพริกพันธุ์นี่ถ้าผู้ใดสนใจไอ้เม็ดพันธุ์อันส่ง
All day long.
ซองมาเด้อเดี๋ยวสิส่งให้
Just
อัน
don't be so hard on yourself.
สิมีพันธุ์นี้แล้วก็พันธุ์พริกยาวนี่บ่ค่อยทนนะคะ
Liz so much for texting this today for the 10 o'clock playlist.
พริก ยาว นี่ค่ะ ใบเริ่มเหี่ยว
Tracy's painting a cold house right now.
แล้วหนาวนิดนึงนางบ่ค่อยทนพริกพันธุ์นี่
Martin is, he's having a blonde hair.
เดี๋ยวสิ ให้เบิ่งว่าต้น
Are you really, Martin? Well, there's so many texts coming today.
ไอ้ที่มันออก เม็ดแล้วมันสิ เป็นจั่งใดนี่
I've not had time to play everyone's song, but what I will try and do
เห็นบ่ นี่
in the next half an hour is squeeze as many more songs in as I can.
พริกยาว บ่แดงค่ะ บ
Checking out to the beachy weather.
่แดงเพราะว่ามันปลูกช้าแล้ว
Security systems to help keep
ปลูกช้าแล้วมันหนาวเข้ามาก่อน
And if we do spot a transaction that looks
สงสัยถ้าสิ เอา พันธุ์ต่อก็คือว่าต้องเอาเข้าใน
unusual,
บ้าน
we may ask you to confirm it's you,
ตัวนี้ เฉพาะตัวนี้
because it's better to be safe than sorry.
ถามว่าเผ็ดบ่พริกยาวนี่
Lloyds Bank,
มันบ่เผ็ดเลยค่ะกินคือบักถั่วนี่แหละ
by your side.
บ่เผ็ดเลย
What does Kevin the Carrot want for Christmas?
สิมีรสชาติ
Maybe a ride on Land Rover, 79.99, or Paw Patrol Drill Pets, 14.99, or even wooden jigsaws, 6.99.
เขาเอิ้นอัน คือบักถั่ว ถั่วหยวก ไหมค่ะรสชาตินั่น บ่เผ็ดแต่ว่าพ
Kevin's looking forward to whatever's in store.
ริกอัน ขี้หนูอันที่ให้เบิ่ง เมื่อกี้น่ะเผ็ดอยู่
He'll get what he asked for, and probably more.
ค่ะ
Aldi Toy Event Special Buys on sale Thursday.
เผ็ดคัก เผ็ดหอม ค่ะ
Jeff's just switched to the E.ON Go Online
แล้วก็ดกอีกต่าง หาก
So he's got that yes saved again feeling.
สิ
Yes. It means that he's saving an average of £200.
มีบางต้น
And his prices are fixed for next year.
ที่มัน เป็นเม็ด
One energy bill's next.
น้อยลง มากว่านิด
Get that yes saved again feeling and save an average of £200.
นึงโอ้ย ที่ว่า เฮ็ดให้มันล้มแบบ นี้คือว่าเฮ็ดให้
Discover the right E.ON power for you today.
มันดกเนาะค่ะ เฮ็ดให้มันดก
Search E.ON Energy now.
ถ้า ต้นมันยืนแล้วมันบ่ค่อยดก ถ้าปลูกแบบแนวนอนแบบนี้นะต้นมัน
Direct supply off typical domestic consumption.
คือว่าเม็ดมัน ดกกว่า
Switching to E.ON Go Online 1 year followed by fixed monthly direct debit.
แล้วมันแตกกิ่งขึ้นมาใหม่แล้วมันก็ดกกว่าเนาะ
Restrictions and eligibility criteria apply.
นี่ค่ะ อันนี้เพชรค่ะ เม็ดน้อยกว่านิดนึงก็ต้นเมื่อ
Our expert TUI team is on hand to look after every little detail of your holiday.
กี้นิดนึง สิมีเม็ดยาวๆอยู่
From planning your dream trip to helping you make the most of your time away.
อั นนี้ สิเป็นเม็ด ป้อม เม็ด ป้อม
At TUI, we cross the T's, dot the I's, and put you in the middle.
ๆเม็ดป้อมๆ แต่ว่าก็ เผ็ดคือกันค่ะ
Go online, download our app, or visit your local TUI store. TUI,
ผู้ใดอยากได้พันธุ์ก็ส่งซองมาเด้อ
discover your smile.
คอมเมนต์แล้วก็นั่นมาเดี๋ยวใส่ซองมา
Item protected.
เดี๋ยวสิ
It's not the travel,
จัดการส่งให้เนาะ
the challenge,
แล้วก็
the trek, or the kit.
อันนั้นก็ทน หนาวค่ะ
It's not the adventure that makes joining the Army Reserve the best thing I've ever done.
ไอ้ บอน ทูน เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะบอนทูน บอนทูนค่ะ
It's the sense of belonging. There you go, mate. Get started.
ทนหนาว ค่ะแตกดีค่ะ
Join the Army Reserve. It takes training,
นี่เป็นข่าค่ะ
to find where you belong.
ข่านี่ข่าน้อย
Search Army Reserve Job.
รู้สึกว่าข่าน้อยสิปลูกง่ายกว่าข่าใหญ่นะคะ ข่าใหญ่หัวเหลืองนะคะ มันสิปลูกยากนิดนึงเป็นเชื้อราง่าย แต่ว่าข่าน้อยนี่แม่เลาให้รู้สึกว่ามันสิทนกว่านิดนึง แล้วก็ใส่อันขี้งัว ใส่ดินใส่หยังเพิ่มให้มันอุ่นๆ
Your Christmas could come early. Sign up now for 27 free spins.
แล้วมันสิมีอัน เห็นบ่ค่ะ ไอ้ผักอีเลิศบ้านไป ภาษาไทยเขาเจ้าเอิ้นบักไอ้ใบชะพลูเนาะ นี่ก็โอเคอยู่ค่ะ ถ้าบ่โอเคเดี๋ยวสิย้ายเข้าบ้าน แล้วก็มีกระดอกกระถินตะไคร้แล้ว อันนี้คือแก่นตะวัน โอ้บ่แม่นแก่นตะวัน บัวหิมะ หน่อมันไปขุดมามื้อก่อนนี่ก็ยังบ่ทันได้ฝังลงดินใหม่ ยังบ่ทันมีเวลา ทนอยู่ค่ะ อันนี้ถั่วแห่ ต้นถั่วแห่ค่ะ นั่นแหละ แล้ว มีพริกเหลืองอีกอันนึง พริกเหลือง พริกเหลือง ต้นใหญ่ เดี๋ยวให้เบิ่งพริกเหลืองเนาะค่ะเนาะ
Do you want to make the one you love sparkle?
พริกเหลือง
Then get yourself down to UK Bullion, y'all.
เห็นบ่เห็นต้นมันบ่
You want diamonds? UK Bullion got more pretty diamonds than stars in the sky. You want a Rolex? UK Bullion More watches in Switzerland. They got rings, pendants, earrings, gold, platinum, all at your
ต้นใหญ่ใหญ่ กระถางนี่รู้สึกว่าโอ้โหสุดยอดนักเลยค่ะ เห็นบ่โอ้ยหนักหนักหนักเบิ่งเบิ่งเอาเด้อ แห่งกระถางใหญ่กับแห่งต้นใหญ่ไปหนาเด้อค่ะเด้ออันบักพริกอันนี้ เผ็ดคือกันค่ะ เห็นข่อยบ่ บักพริกอีหยังมาต้นใหญ่ต้นเหลืออัน มันบ่แดงนะคะ มันเหลือง มันเขียวออกมาเขียวเขียวเข้มแล้วจะมาเหลืองค่ะ หน่วยสุกมันสีเหลือง เผ็ดหอมคือพริกขี้หนูบ้านเฮาล่ะค่ะพริกขี้หนูพริกสวนบ้านเฮาล่ะเอาปลูกไว้ส้มก็ได้ค่ะ ต้นใหญ่แห้งกระถางใหญ่ก็แห้งใหญ่ไปหนา จะเอาอยากได้ต้นใหญ่ๆหลายๆก็ กระถางใหญ่ก็นี่ก็ได้ค่ะข่อยบ่ไหวแล้วมัน อันนั้นหลาย ไอ้ มันต้นใหญ่หลายมันเราบ่มีแรงยกมันแค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวสิใส่ ติดอันนี้ต่อแล้วเนาะ อัน เดี๋ยว เฮ็ดบ่แล้วดอกมื้อนี้เฮ็ดเล็กๆน้อยๆไป แต่ละมื้อแล้วๆก็สิไปรับลูกชายไปส่งแล้วก็สิไปรับ เนี่ยค่ะ โอเคเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะเด้อ จ้าโอเคจ้าสวัสดีจ้า